อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้ก็มาชี้แจงอธิบายกันหน่อยนี่ตรงนี้ก็เห็นอยู่ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็เริ่มเปิดรับงานแล้วใครจะส่งอะไรมาซ่อมก็ให้ติดต่อกันมาก่อนทักไลน์ทักแชท inbox โทรก็ได้โทรเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยสะดวกรับสายผมทำงานเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ inbox ทักข้อความมาคุยกันก่อนจะส่งอะไรมานะครับตกลงโอเครับเงื่อนไขกันได้ก็ค่อยส่งมานะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา ชี้แจงนะครับเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่จะส่งงานมาซ่อมกับเรานะครับเงื่อนไข แรกก็คือว่า ลูกค้าที่จะส่งงานมาซ่อมต้องเสียค่าส่งมาเองทั้งไปเออทั้งมาและกลับนะครับก็ขามาเนี่ยลูกค้าเสียค่าส่งมาแล้วนะครับขากลับไม่ว่าจะซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้ลูกค้าต้องเสียค่าส่งกลับเองนะครับไม่ใช่มาคิดกับทางร้านนะในกรณีที่ซ่อมได้เนี่ยค่าส่งกลับก็อาจจะมีไปลดหย่อนบ้างกับค่าบริการอาจจะบวกลบลบให้ลดให้นิดหน่อยกับค่าส่งกลับนะครับแต่ในกรณีที่ซ่อมไม่ได้นะครับซ่อมไม่ได้หรือขอเครื่องกลับเนี่ยทางร้านนะบางทีไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเลยค่าตรวจเช็คก็ไม่มีแต่ที่มีแน่ๆก็คือค่าส่งกลับลูกค้าต้องจ่ายเองนะครับไม่ใช่ให้ทางร้านออกค่าส่งกลับให้นะครับลองจินตนาการนึกภาพตอนเราเอารถเข้าอู่นะเวลาเราเอาเอารถเข้าอู่เราก็ขับไปเองนะครับเวลาซ่อมเสร็จหรือว่าซ่อมไม่ได้ก็ต้องไปรับรถกลับเองนะครับอันนี้เป็นความรับผิดชอบของตัวลูกค้าเองอยู่แล้วนะครับนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจจุดนี้นะครับจะให้ทางร้านออกค่าส่งกลับให้ โดยที่ทางร้านไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเลยอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ใช่นะครับอันนี้คือเงื่อนไขของเรานะส่วนร้านอื่นผมไม่ผมไม่รู้ด้วยอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับแต่ร้านผมนะต้องออกค่าส่งทั้งมาและกลับนะครับอันนี้ก็ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันนะครับถ้ารับได้ในเงื่อนไขก็โอเคส่งงานมาซ่อมนะครับส่วนอีกเงื่อนไขที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่า คนไหนที่เป็นคนส่งงานมาซ่อมนะครับลูกค้าท่านใดชื่ออะไรที่เป็นคนส่งงานมาซ่อมผมจะคิดเงินกับลูกค้าคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เป็นของลูกค้าเองหรือรับต่อกันมาอีกทอดกี่ทอดก็แล้วแต่นะครับใครเป็นคนส่งงานมาผมก็จะคิดค่าบริการกับคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าบริการงานซ่อมหรือค่าบริการขาส่งกลับอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะคิดกับคนที่ส่งงานมานะครับจะไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สามนะมันมีบางกรณีที่รับงานมาต่ออีกทอดหนึ่งส่งมาซ่อมนะครับแล้วบางทีจะให้ผมรออีกคนนึงเนี่ยกว่ากว่าจะได้ตังค์กับบุคคลที่สามเนี่ยนะครับมันก็เสียเวลานะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณส่งมาซ่อมคุณก็ต้องอ่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นแล้วไปเก็บเงินกับลูกค้าของคุณอีกทีนึงอันนั้นก็ก็อันนั้นก็เป็นส่วนของคุณไปนะครับถ้าส่งงานมาซ่อมแล้วก็ผมก็จะคิดเงินกับคุณประมาณนั้นตรงๆเลยนะครับในกรณีที่ส่งเครื่องมาแล้วผมซ่อมไม่ได้นะครับบางกรณีอาจจะไม่มีค่าตรวจเช็คเลยนะครับตามแต่ตกลงกันณตอนนั้นนะครับบางเครื่องเนี่ยส่งมารอนานนะครับผมไม่ได้ขึ้นให้ไม่ได้ซ่อมให้ทันใจอยากขอเครื่องกลับลูกค้าต้องจ่ายค่าส่งกลับจุดนี้เองนะครับไม่ให้ไม่ใช่ให้ทางร้านออกค่าส่งกลับให้แบบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็มาชี้แจงเพื่อที่จะได้เข้าใจในเงื่อนไขที่ตรงกันนะครับถ้าโอเครับได้นะครับก็ค่อยส่งมาแต่ถ้าโอเคดูแล้วมันไม่แฟร์ก็พิจารณาดูช่างท่านอื่นก็ได้อาจจะมีเงื่อนไขแบบอื่นนะครับอันนี้ก็ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะนะเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีค่าส่งเสียทั้งขามาและขากลับลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายเองนะครับส่วน ลูกค้าที่ส่งงานมาคนไหนส่งมาผมก็จะเก็บเงินกับคนคนนั้นนะครับไม่เกี่ยวว่าคุณจะเก็บเงินกับลูกค้าคุณได้ไหมแต่คุณส่งงานมาซ่อมกับเราคุณก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าบริการที่เกิดขึ้นนะครับอ่าโอเคคลิปนี้ก็ขอชี้แจงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะครับก็ คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ